สบายดีค่ะทุกคน มาค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับก้อย
มันนี่ไม่ได้ มันนี่ได้มะพร้าว
กินมะพร้าว เห็นมะพร้าวแล้วก็จะกินมะพร้าว ข้าวไม่จะกิน บอกให้กินข้าวก็ไม่อยากจะกิน ร้องไห้อยู่ ใช่ไหม เก่งหรือเปล่า หรือไม่เก่งเนี่ย
ร้องไห้อยู่บนเตียง
ร้องไห้อยู่บนเตียง กินบ่จัก ตำบักหุ่งค่ะทุกคน น้องอลินได้ผัดเห็ด ผัดผักรวม
อันนี้มา
กินหรือเปล่าล่ะ <laughs> กินหรือเปล่าล่ะ กินแต่น้ำมะพร้าวก็อิ่มแล้วนะ ไอรินท้องตึงอะมั้งนะ ข้าวกินไปนิดนึง ผอมลงหรือเปล่าล่ะ ผอมเหมือนแมวหรือเปล่าลูก
มันจมตึงแล้ว
ลงเหรอ จริงเลย
มันจมตึงแล้ว
ตำบักหุ่ง มะพร้าว 25 บาท ไอรินอยากกิน ไอรินชอบกินมะพร้าว ชอบเบิดแหละเนาะ ไอรินเนาะ ผลไม้อะเนาะ
ท้องจะตึงแล้วมั้ง
ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะทุกคน ออกเปรี้ยวๆ แหน่จักหน่อย มักเปรี้ยวๆ แหน่เนาะ
อันนี้นะ
อย่างหยัง
อยากกินข้าวปุ้น อยากกินข้าวปุ้นเหมือนแม่
เอาให้
ได้กินแล้ว พี่หนูแก้ว พี่ดินดิน
ข้าวปุ้นได้มาหน่อยเดียว เพราะว่ามันเบิด ระวังเหี่ยเด้อ ไปสายเนาะเลยเนาะ เพิ่นขายเบิดละ เหลือบ่หลาย ก็เลยได้มาหน่อยเดียว เมื่อวานก็ไปเฮ็ดบัตรเนาะทุกคน ไปต่อบัตร ต่อบัตรวีซ่า แต่บ่ได้ต่อซ้ำ
เอาอีก
อ๋อ บ่ละ ก็ว่า
ทำไมได้น้อยจัง
<laughs> ได้น้อยจัง แม่ก็ได้น้อยเหมือนกัน เพิ่นบอกว่า อันสิเฮ็ดนโยบายใหม่บ่ หรืออีหยังจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ได้ต่อ
เอาอีก
โอ้ เบิดแล้ว โอ้ ยังบ่ได้ต่อซ้ำ แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันเบิดอายุดอก
ไล่
ฮะ
ไล่
อ๋อ ไล่ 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 ชิวชิวชิว แมงวัน
แมงวัน แมงวัน
เบิดแล้วได๋ลูก ข้าวปุ้นมีน้อยเดียวไอริน เบิดละ ได้น้อยๆ หนึ่งข้าวปุ้น กินแล้วไหมข้าว บ่กินเด้ นี่เด้เลือดกันนะ หน่อยเนี่ย
อันนี้นะ มัม มัม มัม
เผ็ดเสยได้เลยนะ เผ็ดๆ จักหน่อย บ่เผ็ดหลาย เฮาเป็นคนกินเผ็ดบ่เก่งนะ กับผักอันนี้ ผักสลัด เมื่อวานไอรินก็กินอยู่แม่นติ เมื่อวานไอรินก็กินอันข้าวปุ้นอยู่แม่นเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ มีอันพี่น้องเพิ่นว่า สาวก้อยคืออ้วนแท้
ไอรินอยากกินเนี่ย
กินหยัง ว้าย อย่ามากินแม่ได้ ว้าย โอ้ หอม
ลินรักแม่
อือหือ
เสียงอะไร
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงแม่เคี้ยว
เสียงแม่เคี้ยวอะไร
เคี้ยวตำบักหุ่ง
เคี้ยวตำบักหุ่งอะไร
นี่เลย หอมปะ หอมปลาแดกปะ
ไอรินรักแม่
เออ แม่ก็รักหนู หนูก็อย่าขี้ดื้อหลายเลย
ไอรินตด
ว้าย
ไอรินรักแม่
แม่ก็รักหนู หนูอย่าขี้ดื้อหลายเด้อ คนเก่งเด้อ
แม่
โอ้ไอรินเห็นช้างบ่วะ หึ เห็นช้างบ่
ช้างมันลงขวดน้ำแม่ดิน
วานไอรินเห็นช้างเนาะ ไอรินให้อ้อยช้างบ่ ไอรินบ่กล้าให้เนาะ ว่า ไอรินย่านไหมเนาะ
ป้าดิ่งก็ได้ พี่ก็ด้าน
อ๋อพี่ปาก็ย่าน ไอรินได้สะไอรินย่านบ่
อ่ะด้านนั่น
ย่าน
อะไรด้าน
แม่บ่ย่านแม่
พี่ป้านั่นนั่น
พี่ป้านั่นย่าน
บี
เพชรเสยไอรินน่ะ
นั่นนั่น
เว้าเรื่องอันนั้นเพิ่นจบ มีอันพี่น้องเพิ่นว่าอย่าอ้วนหลาย อ้วนหลายเดี๋ยวบ่มีคนฮักเด้อว่าซั่น <laughs> ฮะมันจังใดอะเนาะทุกคน อุ้ยเช็ดใส่มือเช็ดใส่แม่
แม่ปี
ปิดอะไร
บีโอ
อ๋อปิดวิดีโอเดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับพี่น้องก่อน เขาบอกว่าอย่าอ้วนหลายเด้อเดี๋ยวบ่มีคนฮักเด้อเห็นปะ
เอ็น
แต่ว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องก็ออกมา ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวน้องก็ออกมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องออกมา
เดี๋ยวน้องออกมาเนาะ
เดี๋ยวน้องที่บ้าน น้องกินเห็ดนะ กินเห็ดเด้อ
กะยาดอกเนาะทุกคนบ่มีคนฮักกะยาเนาะ
น้องกินเห็ด
ฮักตัวเองก็พอแล้วเนาะทุกคนเนาะ ฮักคนเพิ่นสิฮักบ่ว่าสิอ้วนสิจ้อยเพิ่นก็ฮักเนาะทุกคนเนาะ มันก็ มีช่วงอ้วนช่วงจ้อยเนาะแล้วแต่เฮาแบบ การอยู่การกินของเฮานี่แหละ
นอน
<laughs> กินหลายกินหลายก็อ้วนเนาะ ถ้าเฮาลดปริมาณกิน ลงมันก็สิแบบจ่อยลงจังซี้นะ แซ่บบ่ เอาอีกบ่ เฮ็ดอีกบ่
ไอรินรักแม่
รักแม่
ดินเอาเห็ดอีก
เห็ดอีก
อ่ะจิ้ม
โอ้ยอย่าจิ้มทั่ว จิ้มไปทั่ว
ตรงนั้นนั่นฉันกัน
จักแม่นจักบาทเนาะ
อะไร
ตำบักหุ่งมา มันเฮียได้ลูกเบิ่งตักเข้ามาแบบนี้ไหมลูก ตักเข้ามาในจานแบบนี้ เอากิน เอาใส่ข้าวเหรอ อ่ะ อ้ำเลย อ้ำ อ้ำ เก่ง <laughs> เวลากันเดี๋ยวเอามาใส่แม่ติล่ะ เผ็ดวะ แม่นี่เผ็ด มักเผ็ดจักแม่นจักเม็ด <laughs> แต่เผ็ด
กินเผ็ด
กินเผ็ด เผ็ดมาก เออ งั้นเลย หลายหลาย กินคนเดียวบ่เบิดอะ
ไม่เอาอันนี้
เอ้ย ไม่เอาก็วางไว้ลูก
เขียวเอา
ฮะ
เขียวไม่เอา
ไม่เอาก็วางไว้ลูก กินเหรอ อร่อย ของไอรินก็อร่อย โอ้ เก่งแล้ววันนี้กินข้าวเก่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> ไอริน ช้อนโดนหัวแม่
เอ๊ะ ไม่ได้เนื้อเลย
ฮะ
ไม่ได้เนื้อไก่เลย
ไม่เนื้อไก่ มันไม่ใช่เนื้อไก่ เลือดไก่ หกแล้วเนี่ยเบิ้ง แม่เช็ดให้ เบิ้ง เอามือออกสิ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องก็ออกมา
เดี๋ยวทำคลิปบอกพี่น้องอีกทีเนาะว่าทำไมเราถึงอ้วนเนาะ ใช่ไหม เพราะว่าไอรินจะมีอะไรแล้วนะ
เพราะว่าไอรินจะมีหนูนิวนะ
<laughs> เดี๋ยวทำคลิปบอกพี่น้องอีกรอบนึงเนาะ
อุ๊ย
แล้วรอติดตามชมคลิปหน้านะคะเนาะทุกคนเนาะ ใช่ไหมไอริน กินเก่งจังเลย อร่อยแล้วใช่ไหม ตอนแรกไม่ยอมกิน แม่บอกให้กินไม่ยอมกิน ไหนแม่เพิ่มเห็ดให้
โอ้ย
โอ้ย อะไรเอ่ย
หก
หก อ่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าลูก โอ้ จุ๊บจุ๊บแทน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ